สวัสดีครับมาอยู่กับเฟิร์ส มาอยู่กับเฟิร์สคนเดิมเย้มาอยู่กับเฟิร์สอยู่ กัปตันครับทักทายท่านผู้ชมหน่อยครับ บอกให้ทักทาย ปูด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  เดี๋ยวเราไปทักทายท่านผู้ชมทั้งหมดเลยนะครับ เออ ต้าครับยิ้มหน่อยครับคุณน้องต้ายิ้มหน่อยน้องต้า น้องต้าเขาอยู่ป ห้านะครับ ผมอยู่ปหกกับคนนี้ก็อยู่ปหกขึ้นปหกแล้วจะขึ้นปหก ต้าต้ายิ้มหน่อยครับต้า อืม อ๋อกระโดดกระจกทะลุผ่าน อย่า อัปเกรดมาเองมั้ง โดมา นี่ไม่ใช่มีคนให้มา อืมเอาตีมันทำไมเนี่ยทำอะไรผิด ไปแล้วจะเขียน channel ให้
เหรอเหรอโทรศัพท์เหรอไม่มีใครพูด พูดหน่
พูดแล้ว
อย พูดนิดนึง
<laughs> มันไส้ เก็บ โอ้ย โอ้ยทำผิดอีกแล้ว FIRST gg TV ไม่มี
ของการแข่งขันฟุตบอลดาราที่ทุกคนรอคอยตาเชียร์ขบวนพาเหรดสุดอลังการเซอร์ไพรส์พาฟินอินทะลุจอกับภารกิจรัก Love Mission สิบหก ปีไทยทีวีสีช่อง สาม ถ่ายทอดสดทางช่อง สาม และช่อง สามสิบสาม สิบสี่นาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาและมันกันต่อเนื่องกับคอนเสิร์ตรัก
เขียนผิดอีกแล้ว
นาฬิกาสิบห้านาที
อ้าว
สองนาฬิกายี่สิบนาทีทางช่อง ยี่สิบแปด
มันไส้จะตาย
สนับสนุนโดยเบตาดีนโซลูชั่นโฉมใหม่ตัวยาโพวิโดนไอโอดีน
เร็วเร็วหายไปไหนเหรอ
ตลอดนะครับ สิ่งที่ อยากเห็นในทีวีช่องสามต่อไปนะครับก็คือจริงๆผมเป็นคน
เร็วหายไปไหนครับเร็วหาย
อยากเห็นทีมข่าวที่มีคุณภาพแบบนี้นะครับ แล้วก็เติม เติมสถานการณ์ต่างๆ ให้พวกเราได้รับรับทราบเป็นรายวันนะครับ
นะคะก็ขอให้ช่องสามเนี่ยเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นต่อไปเรตติ้งครองอันดับหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นขวัญใจของคนไทยทุกคนตลอดไปค่ะ
น้อง สวัสดี อ๋อ ครับวันนี้มีอะไรจริงไหมครับ
เอ้าเพิ่งมากล่าวสวัสดีเหรอครับ โอ้นานผมอัดไปตั้งหนึ่งนะสองนาทีแล้ว ไม่ใช่ดิสี่นาทีแล้วผมอัดไป โอ้ย โอ๊ย ยอมไหม ยอม เงียบ
น้องข้อน้อง
เกิดตรงเตียงนอนดีกว่า แกล้งเขา เฮ้อ เฮ้อ เฮ้อเฮ้อ เจ้า เจ้าเป็นใครถึงเจ้ามาที่นี่ข้าคือคนป่าแห่งความถือกระดูก ไม่ต้องลองก็ได้ วางอะไรไม่ต้องลอง ไม่ ไปด้วย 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 เฮ้ยอยู่นิ่ง ไป
นักสหวิชาชีพนะครับเพื่อมาพูดคุยกับเด็กผู้ชายที่ก่อเหตุนะครับพ่อของเด็กผู้หญิงอายุสิบเอ็ดนะครับหนึ่งในสองที่เสียชีวิตจากเหตุจมน้ำในคลองประเวศบุรี
โอ้ ย โอ้ย <coughs> ตายเอง
โอ้ยรำคาญจริงตาม
รมย์แถวอ่อนนุชสี่สิบสาม นะครับ
ไม่รำคาญ
มารอรับศพลูกสาวที่แผนกนิติเวชศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เพื่อนำกลับไปบำเพ็ญกุศล
เดี๋ยวว่าน้องดิ เดี๋ยวไปว่าน้องอันนะ เข้าใจปะ
นั่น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 เจอคนแล้วโอ้นั่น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 
ที่วัดหนองบ่อซอยอ่อนนุชยี่สิบเอ็ด และฌาปนกิจในวันอาทิตย์นี้นะครับพร้อมกับเพื่อนที่เสียชีวิตด้วยกันนะครับ
นางฟ้าว่าทีอะ ใช่ปะ
ผู้ที่เป็นพ่อบอกว่ายังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อคืนนี้ทั้งคืน
ป๋าว่านะ
ร้องไห้อยู่คนเดียว
เร็ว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 หายไปไหนก็ไม่รู้
พ่อก็จะอยู่ด้วยฝาแฝดสองคน
อยากเจอมากเลยเดียวโอ้โหเว้นเว้น
ซึ่งก่อนเกิดเหตุเมื่อวานนี้
นำนี้
ยังคุยผ่านไลน์กันอยู่นะครับลูกสาวส่งคลิปมาว่าจะล้างเท้าเพื่อกลับบ้านแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่คาดคิดนะครับว่านั่นคือคลิปและข้อความสุดท้ายที่ลูกสาวจะส่งมาให้นะครับยืนยันนะครับว่าจะดำเนินคดีกับเด็กที่ก่อเหตุรวมถึงผู้ปกครองด้วยเพราะจนถึงตอนนี้ทางฝั่งของเด็กและผู้ปกครองเนี่ยนะฮะยังนิ่งเฉยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและยังต้องการให้ภรรยาที่ชาวลาวแม่ของเด็กเนี่ยนะที่เลิกลากันไปมาดูหน้าลูกสาวเป็นครั้งสุดท้ายด้วยนะครับ
นำนี้นำนี้ เป็นบ้าน ใช้เวียนดิน ปาร์ตี้กันไหมปาร์ตี้
ในส่วนของคดีทางเจ้าหน้าที่ยังต้องรอให้ผู้ปกครองของเด็กหญิงทั้งสองคนนี้ได้จัดการงานศพให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับจึงจะเชิญมาสอบสวนข้อเท็จจริงก่อนที่จะประสานกับเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพมาสอบปากคำเด็กผู้ชายผู้ก่อเหตุครับ
มาเรามาเล่นปาร์ตี้กันไป ที่เรามาแล้ว
เสียเวลาตั้งเจ็ดนาที
ร้องไห้ทั้งคืนอ่ะ ก็มันทำใจไม่ได้พี่
อุ้ยบ้านสบายจังเลยนะบ้านใครอ่ะ
นี่อ่ะ
บ้าน
ปาร์ตี้ปาร์ตี้เรื่องอะไรปาร์ตี้เดียว
อืมมีปาร์ตี้ด้วย
งานปาร์ตี้
พ่อแม่ทุกคน
ปาร์ตี้
ดูแลลูกหลาน
ปาร์ตี้ปาร์ตี้ปาร์ตี้
อย่าให้ทำกันอย่างนี้ มันป่าเถื่อนมันป่าเกิดเกินไปสำหรับ
เต่า แต่ว่าเราเอาแว่นตาเนี่ยไปติดตรงนี้
ถ้าจะดำเนินการให้ถึง
อืม
ถ้ายังเฉยๆก็จะต้องรับโทษจากท่านแรกคือชีวิตคนไทย
โอ้ตรงนี้ แสงไฟแห่งความสุข Happy birthday
ส่วนเรื่องก่อการร้ายว่า
Happy
คุณจะแก้ไขคุณจะช่วยเหลือคนอย่างนี้
birthday Happy birthday
คุณต้องมาหาเขา
Happy
ไม่ใช่ คุณจะ
birthday
อุ้มลูกหนีไปให้หนีคดีไปมันไม่ถูก
Happy birthday
อยากเจอเร็ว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 
เอง นะครับว่า
พอแล้วพอแล้ว
ความรุนแรงในเด็กเกิดขึ้นได้ในช่วงอายุ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปีมักจะชอบแกล้งกันหยอกล้อกันรุนแรงด้วยความคึกคะนองหลังจากนี้เด็กจะต้องเข้าสู่กระบวนการนะครับโดยจะได้รับการคุ้มครองและนักจิตสังคมต้องเข้าไปดูแลเพื่อวางแผนฟื้นฟูจิตใจและหาแนวทางแก้ไขต่อไปครับ
เต่า เต่ามาที่ทีนี้ เต่าเอาแว่นตาเนี่ยไปติดตรงนี้ได้ไหมผมว่าอยากเอามาทำเป็นปาร์ตี้
อยู่ตรงไหน
พ่อขอปาร์ตี้หน่อย
เดี๋ยวพ่อทำให้ปาร์ตี้ติดไฟไว้
ปาร์ตี้ติดไฟ
ติดไฟไว้ตรงเนี้ย
ไม่ไม่ถึง ไม่ถึงนะ
เดี๋ยวพ่อทำให้
สัปดาห์หน้าจะมี
ปิดตรงไหน
ไม่ไหวแล้ว
พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนเจริญ
บ้านมีไฟแวบๆ
ไม่ไหวแล้ว
รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติระบุว่ากองบัญชาการตำรวจภูธร
บ้านมีไฟแวบๆกลัวผี
ทำไม่ได้
ภาคหกได้ให้ตำรวจทั้งสามนายออกจากราชการ
กลัวผี
ไม่ต้องกลัว
พร้อมตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงนะคะรวมถึงดำเนินคดีหกข้อหาก็คือร่วมกัน
ดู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  ขโมย
ปวดหัวเหรอ
เสื่อมเสียเสรีภาพโดยใช้อาวุธปืนกักขังหน่วงเหนี่ยวทำร้ายร่างกายผู้อื่นให้ได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหรือที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุจำเป็นเร่งด่วนและยิงปืนโดยใช่เหตุในเมืองหรือชุมชนนะคะซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานคาดว่าสัปดาห์หน้าคดีจะมีความชัดเจนขึ้นโดยผู้บัญชาการ
แบบ
เสียดายจังเนาะ
ตำรวจแห่งชาติได้กำชับให้รวบรวมพยานหลักฐานและให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายโดยไม่มีการปกป้องแม้ว่าคู่กรณีจะเป็นตำรวจ
เรียบร้อยอุ้ยโอ้ ย
สอบสวนพบว่ามีความผิดจริงจะถูกดำเนินคดี
เราให้แสงมา
ผมขอของคืนครับ
ที่ เช่นเดียวกับพลตำรวจตรีทรงพลวัฒนชัยรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะก็ย้ำว่าการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจมีกฎระเบียบเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายผิดว่าไปตามผิดโดยไม่จำเป็นต้องมีการปรับทัศนคติหรือวุฒิภาวะทางอารมณ์ของตำรวจนะคะเพราะเชื่อว่าตำรวจทุกนายผ่านการฝึกอบรมและทักษะในการปฏิบัติหน้าที่มาอย่างดีแล้วส่วนกระแสสังคมที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์
เห็นไหม เห็น หน้าตา
กลัวเลยดิ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติพร้อมน้อมรับขณะเดียวกันก็ขอให้เชื่อมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ
กลัวเลยดิ อืม
อุ้ย
ด้วยค่ะ
นะน้องคนที่ถูกตำรวจสามคนนี้ทำร้ายเนี่ยเขายืนยันเลยนะว่า
ออกเหรอจะออกแล้วเหรอ เอานาทีได้ค่ะเอานาทีด้วย
เมาด้วยนะฮะตำรวจสามคนนี้เมาด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้เลย
แล้วก็มาอีกหนึ่งเรื่องที่ตำรวจถูกตั้งคำถามนะคะที่ตอนนี้โลกออนไลน์มีการแชร์คลิปกันบอกว่าตำรวจไปทำร้ายคนที่อยู่บนรถเก๋ง
เอานี้ด้วย
ครับ
นะคะแต่ว่าล่าสุดตำรวจที่ปรากฏอยู่ในคลิปนั้นก็ปฏิเสธนะคะบอกว่าไม่ได้ทำร้ายตามที่มีคนเข้าใจนะคะซึ่งคลิปนี้ชื่อตำรวจตบคนบนรถเก๋งเหตุโดนบ่นยืนขวางทางโพสต์โดย
ค่ะ อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าเล่นอย่าเล่น ค่ะ เรียกฉัน เรียกของฉัน
เอฟ พี สนับสนุนปฏิรูปตำรวจเมื่อคืนนี้นะคะระบุว่าเหตุเกิดหน้าปากซอยพเนียงวัดโสมนัสวรวิหารขณะที่รถเก๋งคันดังกล่าวจะออกจากซอยเลี้ยวซ้ายแต่ว่าคุณตำรวจยืนขวาง
คุณขโมยทำไม ไปเลย
นี่เปิดเปิดเปิด
ไม่สนใจว่ารถจะเบียดกัน
เปิดตรงนี้
พอคนขับเปิดกระจกบ่นออกไปก็ยื่นมือเข้าไป
ไป
โอ้
ตบหน้าอย่างที่เห็นนะคะและมีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นอย่างมากค่ะทางร้อยตำรวจเอกณัฐวิทย์เรืองภควุฒิรองสารวัตรปราบปรามช่วยราชการปฏิบัติหน้าที่การจราจรสน.
ย เฮ้ย อะไร เอ้า อะไร
นางเลิ้งที่ปรากฏในคลิปออกมาแถลงข่าวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อะไร อะไร
บอกว่าขณะที่กำลังอำนวยการจราจร
อะไร อะไร
มีรถคันนี้ล่ะค่ะที่ตรงเข้าไปหน้าวัดโสมนัสแต่ว่าช่วงเวลานั้นการจราจรต้องมีการจัดการอยู่แล้วก็ปิดการจราจรนะคะเจ้าของรถก็พยายามที่จะ
อะไร ตรงนี้เป็นเรื่องของเรา
คนขับรถพยายามที่จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปตัวเองก็เลยยื่นมือเข้าไปคว้าโทรศัพท์ไม่ได้เป็นการทำร้ายแต่อย่างใดนี่ฝั่งของตำรวจชี้แจง
ก็ถึง Happy birthday Happy birthday
ทางด้านพลตำรวจตรีสุวัฒน์แจ้งยอดสุขรองผู้บัญชการตำรวจนครบาลสั่งตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วนะคะ
Happy birthday
หากไม่ผิดก็ขอความเป็นธรรมให้กับเจ้าหน้าที่ด้วย อีกทั้งขอดูรายละเอียดว่าจะเอาผิดผู้ที่โพสต์คลิปนี้ตามพรบคอมพิวเตอร์ได้หรือไม่ค่ะ
มาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างครับที่ฉะเชิงเทราวันนี้มีอุบัติเหตุรถกระบะคันหนึ่งเสียหลักพุ่งชนกำแพงนะครับนี่นะภาพที่ได้เห็นนี้อันนี้เป็นภาพที่บริเวณจุดเกิดเหตุนะครับรถกระบะพุ่งชนกำแพงอาชีวะฉะเชิงเทราก่อนที่จะไปพุ่งชนอาคารเรียนนะครับคนขับรถคันนี้เป็นผู้หญิงนะครับอายุ
อยู่ไหนวะ
ยี่สิบเจ็ด ก่อนเกิดเหตุก็พาลูกสองคนไปรับประกาศนียบัตรที่โรงเรียนอนุบาลแล้วตอนที่กำลังขับรถกลับบ้านเธอเล่าให้ฟังครับว่าก็มีรถขับตามหลังมาหลายคันนะฮะตอนนั้นก็เลยพยายามจะเร่งเครื่องขับให้พ้นทางก็สันนิษฐานว่าระหว่างนั้นอาจจะมีเหตุการณ์ทำให้ตกใจนะครับจึงได้เร่งเครื่องจนกระทั่งรถพุ่งข้ามถนนไปชนกับกำแพงนะฮะนี่นะครับเดชบุญมากนะฮะลูกสองคนอยู่ในรถไม่ได้รับบาดเจ็บนะฮะแต่ตัวคุณพี่ผู้หญิงที่ขับรถได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะ
อยู่นู่น
ที่จังหวัดราชบุรีรถเทรลเลอร์ชนรถจักรยานยนต์พ่วงข้างก่อนที่จะพุ่งไปชนรั้วคอนกรีตและเสาไฟของเทศบาลเขางูที่ตำบลเกาะพลับพลาอำเภอเมืองราชบุรีนะครับมีคนเสียชีวิตหนึ่งคนบาดเจ็บอีกหนึ่งคนคนขับรถเทรลเลอร์บอกนะครับว่ามีรถเก๋งขับตัดหน้ากระชั้นชิดก็เลยหักหลบพอหักหลบก็เลยเสียหลักพุ่งไปชนรถจักรยานยนต์พ่วงข้างนะฮะ ที่ชัยนาทครับรถทัวร์โดยสารสายนครราชสีมานครสวรรค์ยางหลังแตกตอนนี่นะฮะยางหลังแตกลงข้างทางบริเวณถนนพหลโยธินกมที่สองสิบแปดนะครับแถวตำบลเขาท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บไปสิบเจ็ดคนครับ
วันนี้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหลายพื้นที่เลยนะคะส่วนที่เบลเยียมค่ะตอนนี้ตำรวจที่เบลเยียมก็กำลังเร่งนะคะในการไล่ล่าผู้ต้องหาที่ผู้ต้องสงสัยที่ก่อเหตุโจมตีกรุงบรัสเซลส์นะคะแล้วก็เร่งสอบสวนเครือข่ายก่อการร้ายที่แฝงตัวในประเทศด้วยค่ะขณะที่หน่วยต่อต้านการก่อการร้ายสหรัฐก็ระบุว่ากลุ่มคนร้ายนั้นมีแผนโจมตีเป้าหมายในยุโรปหลายจุดค่ะ
โอ้ ใช่ฮะ
หน่วยต่อต้านการก่อการร้ายสหรัฐเปิดเผยว่าหลังเกิดเหตุโจมตีกรุงปารีสเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะคะมีหลายพื้นที่ในยุโรปที่ตกเป็นเป้าการโจมตีของกลุ่มรัฐอิสลามหรือว่า ไอ เอส ค่ะเพราะว่าได้จากหลักฐานรวมถึงแผนที่ที่ตำรวจเบลเยียมได้รวบรวมระหว่างการ
ไปก่อนเด้อ